บรรยากาศพี่น้องมันลกกาข้าวเหนียวไปดำกันพี่น้อง อยู่ นาญาติพี่น้องมันลกกาข้าวเหนียวไปดำ อันนี้เป็นข้าวว่านเพิ่นนะพี่น้องคักแต่หน้าเลยข้าวว่านเพิ่นก็ได้พี่น้อง ฟังนั่นก็น้องสะบ้องเขาไป ตึกป่ายามแล้งนะพี่น้องเฮ็ดคลิปนั่นแหละตึกป่าน่ะอยู่หั่นน่ะโซนนั่นแหละป่าหลายพี่น้องน้อง อยู่นี่ก็สะถึงเพิ่นพี่น้อง สะขังน้ำไว้พี่น้องป่าบ่ค่อยมีพี่น้อง แทบบ่มีป่าบ่แล้วพี่น้อง <laughs> สะคลิปน้ำเพิ่นเฮาก็สิลกกาอยู่นี่แหละพี่น้องอยู่ข้างทางเลยเนาะ สวัสดีสวงสายๆพี่น้องมาลกกา ลกกาไปแซมนาก่อนพี่น้องกาข้าวเหนียว เนี่ยยังมัดละ รอลุ้นกัน ยังมารอลุ้นกันอีกเนาะ เนี่ยลกข้านะ ลกไงบ่ ลกไงแต่เด้อ บงนี่นะ ข้าวเดียวนะยังบ่ ลกไงพี่น้องบ่เอาว่าจะเอาขาตั้งกล้องมาลืมบ้านนะ ก็พูดแหละ ก็สิลกแบบบด ในลกเห็นเห็นนี้แม่รับลกกาพี่น้อง สิลกรีดไปนี่แหละพี่น้อง รถเขาก็จอดมาหันแหละพี่น้องลกกาข้าวเหนียวพี่น้อง เอาจากซาวมัดพี่น้องเอาบลายดอกลกไปดำ กามันข้าวเหนียวดู เนี่ยก็สิลกแก่นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศนะพี่น้องเบิ่งก่อน ช่วงนี้ก็พายุฝนฟ้าก็ดีพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นทางดำพี่น้อง ทางดำไปบ้านนั้นบ้านนี้ ขึ้นพุ่นแล้ว เส้นพุ่นแล้ว สนุมานพุ่นแล้วพี่น้องเส้นนี้อะไร สอดสนุมานพุ่นแล้ว ดอนตาลพุ่นแล้วพี่น้อง มันยิงขึ้น ลมเดินดีก็น่าเลยพี่น้องต้นไม้ บรรยากาศลมเลือนดีเลย นี่ลกกาย สมบรรยากาศเป็นนำพี่น้อง เพิ่นก็สิดำสองหางเลยพี่น้อง เพิ่นก็สิดำสองหางนี่แหละ ก็เจ้าเพิ่นว่านเอาเบิด อืม รถปั้นหมดแล้ว ลมติดล้อปั้นอย่างนั้น น้องทางดำ บรรยากาศนะ ว่านได้ที่ครับเรา แล้วว่านกาได้ที่มากเลย
หางยามที่หนึ่งหน่อย ใช่ใช่นาบ้านเฮา ยามใบนี้นะฮักไล่
ยอดกระถินกินกับ คั่วกบพอดีเลย ไม่ได้บอกเราคั่วท่าเนาะ คั่วแล้วผักมันหมุน ได้กบมาสองโต้พี่น้องคิดเถียง จังมาเบิ้งอีกทีนึงพี่น้องเบิ้งสถานการณ์อีกทีนึง ฮะ เอาสิเถียงแล้วพี่น้อง ลกได้สิบหกมัดพี่น้อง ลกได้สิบหกมัดสิบเจ็ดมัดเอารถล้อๆมาแก้วพี่น้อง จอดแว่นทาง ได้พูดละเขาได้จักมัดไหมลกเนาะ สิบมัดอยู่บ่ แปดมัด ในแปดมัดพี่น้อง มัดเยอะเลยพี่น้องเลย จุคางมาเลยพี่น้องมัดนะ เหมือนมัดน้อยเลยพี่น้อง สิบเจ็ดสิบแปดมัดก็ได้ แบกซีมาเลยพี่น้องมัดกาดะลกเอง คลิปนี้ก็อัปเดตนะพี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่ง บ่ได้ตั้งหรือว่าขาดตั้งกล้องมาก็เลยบ่ได้อัน ตั้งกล้องโลกาไว้ให้เบิ่ง เอาแบบลกตอนเลี้ยวเลยนะพี่น้อง <coughs> มาขอกาเขาเหนียวเพิ่นพี่น้อง เวลาเพิ่นดำเลี้ยวเราจังสิมาเอาอีกบ่นะ เพิ่นดำก้อนพี่น้องมัน มาขอเพิ่น สิบกว่ามัดนี่แหละ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ